อาจารย์ถ้าเราผ่าด้วยถ่านจะออกมา
เรื่องไหนมันเครื่องผ่านี่แหละ
ครับ
ไม่ได้เรื่อง
มันจะสวยกว่าเยอะ
ถ้าทำวันไหนบอกนะ
แล้วก็ง่ายเผาง่ายกว่าเยอะ
อย่าลืมนะถ้าทำเครื่องผ่าวันไหนบอกผม
พอมันไหม้เสร็จแล้วมันจะเย็นพร้อมกันนะครับอาจารย์
ครับ
อันนี้ถือว่าไม้แห้งเลยครับนี่ไม้แห้ง
ไม้มันแห้งอย่างนั้นนะมันเป็นกองกองมา ยิ่งถ้าไปเอาในสวนยิ่งแห้งใหญ่เลย ถ้าไปเอาในสวนยิ่งแห้งใหญ่
ถ้ามันเป็นขุยๆเราก็เก็บไว้เป็นเชื้อไฟเลยครับ
ครับ
เพราะว่าไม้เราเยอะ
ครับ
ไม่กลัว
ไม้เยอะไหมต้องกลัว
ไม่เยอะ
เนี่ยมันเปิดง่ายครับถ้าใช้เป็นกระดาษมันจะเปิดง่ายสงสัยมันจะเปิดง่าย
เออ
ไม่ได้แงะอะไร
ครับ
ตามดินถ้าดินนี้ต้องหาอะไรเหล็กๆแรงๆ
ปกติถ้าเป็นดินปลวก
อ๋อ
งัดแล้ว
ต้องแงะอย่างนี้เลยอาจารย์
อ๋อ
แงะอย่างนี้เลย แงะมันขยับก่อน
ว่า
ดูกระดาษดิ
นี่ครับตัวนี้เปิดง่ายเหมือนเปิดประตูธรรมดาเลย
ดูกระดาษ
เปิดปกติเลยนี่มันบางจัดครับอาจารย์
อืม
ไม่แต่ว่ากระดาษทิชชู่เห็นไหมมัน
บาง
ได้ครับใช้ได้
โดนน้ำท่วมควันไม้เ
อืม
ห็นข้อแตกต่างไหมกระดาษ
นี่ครับอาจารย์
ครับเป็นเหล็กเลยครับเสียงมันเหล็ก
โอ้ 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 โอเคแล้วว่ะดีกว่านู้นเยอะ
นี่ครับที่ไม้
เนี่ยอ้าเลยครับ
ครับ
เนี่ยมันจะสวยจะเป็นฐานที่สวยอยู่เลยครับไม้ตัวนี้
การสวยนะ ครับ
เสียดาย
เสียดายเขาทิ้งขวดเยอะมาก
อย่างเงี้ยจะดี
นี่ก้อนที่ดุ้นใหญ่ๆครับอาจารย์ที่ผมงัดออก
อืม
มันอยู่ใกล้ตรงที่ติดไฟ นี่เป็นก้อนใหญ่ๆดุ้นใหญ่ๆ
น่าจะก้อนใหญ่นั่นแหละที่ติด
นี่เป็นขุยนี่พวกขุยอย่างเงี้ย
นี่แหละ
ไม่รู้หมดหรือเปล่าไม่รู้ นี่ครับพวกที่มันไม้
อืม
นี่ครับ
สวยเลย สวย
แต่ถ้าเป็น ไม้หมาดพอดีมันจะ สุกพอดีครับ แต่ก็ใช้ได้ เนี่ยไม้บางๆ อันนี้เปลือกที่มันร่อนออกครับอาจารย์
ใช่เปลือกมัน
เปลือกมันร่อนออก ถ้าที่ บางทีที่น้ำท่วมคนไม้มันอาบแล้วมันไหม้ไม่หมดเราเอาใส่ด้านหน้าประตูแล้วก็ได้ครับอาจารย์
ครับ เป็นสีม่วงเลย
พวกนี้จะเป็นฐานดีเสียดาย
ครับ
ที่เป็นท่อนเอาเราเลือกเอาหนาๆนะครับ
เผาทิ้งเยอะแล้วอันนี้
เนี่ยปกติเราเก็บใส่สอบได้เลย
ครับเราก็สอบมาเก็บเลยครับ
ครับ
เนี่ยถ้าพวกหนาๆจะสวยก็จะ
ครับ
นี่พวกหนาๆ เนี่ยพวกนี้มันเย็นหมด มันติดอยู่ตรงเดียวอยู่จุดนี้นะครับอาจารย์
ครับ
แต่เราเปิดเราจะมองเห็นอะไรแล้วน้ำราดเลย
อืมสวยเลย
เนี่ยถ้าเราผ่าทุกตัวเหมือนมันจะอบได้สะอาดอย่างเงี้ยมันจะไม่
อืม
ครับ เหมือนถ้าเราอบครับ
ไม่ติดมือเท่าไหร่นะเพราะฐานมันนี้
เปลือก
เปลือก
ตอนใส่สอบก็ใส่ง่ายครับถ้าพวกอย่างนี้ครับ
ครับ
นี่
ได้
พวกนี้มันติดท่อแล้ว แต่ถ้าเป็นอย่างนี้มัน เวลาไปจุดไฟมันจะติดง่าย
ครับ